ลูกหมดแล้ว ไม่มีกุญแจเปิดเลยพี่บอล ไอ้มุกไม่มาไปหาผู้ชาย กุญแจเปิดล็อกเกอร์ไม่มี กุญแจเปิ
กระเป๋าตังค์อะไม่มี
ดตู้เอกสารเนี่ย ไม่มี ไม่เข้าไอ้มุกไป ปาจีน ไม่มา ตอนนี้ไอ้นกซัดเต็มเลยครับสองสนาม มันขึ้นมาลานกตอนเช้าตอน10เที่ยง เช้านก ชั่วโมงเลยเหรอ ตัดได้ไหมเอาค้อนตี พี่น็อตบอกว่าเดี๋ยวเขาซื้อเบี้ยแกให้
เราซื้อไม่ถูกเลย นอกคิดแล้ว
โอเคครับ อ๋อ เอาว่าลองดู อีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะมีลูกแบดตี แล้วทำไงล่ะครับ
มีพี่น็อต
มีลูกเฟือยอยู่
ไอเนี่ยซิเวอร์ตีได้
โอ้โห
นะ รอนไม่ใช่นะ
คุณน็อตก่อน
อะไรนะ
น็อตก่อน
ไม่พอ
อะไรไม่พอ
นี่ไงเขาตีกันเต็ม
เอ้ย
พี่คูณก็ตี
หลอดเพราะ
พี่คูณซัดคนเดียวว่าสี่ลูกเลย เดี๋ยวมันต้องหาหัวเป
จริงๆแกไม่ตีก็ได้นก ตีไก่เตะ อะไร เข้ามา
จนจบเลยนะ
อีเปรต
เอา20,000 20,000
ยังไม่ได้พูดเรื่องเงิน
เอาเรื่องเงินด้วยเลย
ฉันไม่ได้ซีเรียสฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินฉันแค่จะช่วยแก12,000ฉันไม่ได้ช่วยแกฉันไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน
มันหานะไม่เจอ
ฉันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินฉันมีเวลาว่าง
ไอ้อันคือดักขยะ
ไม่ใช่นาที
ฮะ
หาไงอ่ะ
ไม่ใช่
เอาว่าก็จะกลับไปหาไม่รู้
เอาไว้ก่อนเลย เอาไว้ก่อนเอาก่อนเลย
เออก็เดี๋ยวมันก็เอาลูกนู้นมาคืนพี่น็อตมันก็ลงบินไป
โอเค
แต่มัน silver เลยนะ
ก็หักปีกเอาดิมันไม่จำเป็น ก็ตีประคอง
ลายก็ได้ลายไง
ลูก เอาไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวกัน
ส่งให้พรุ่งนี้ อาจารย์อ่ะเขาส่งไฟล์ที่เป็น เขาทำเรียงหน้าจัดหน้าอะไรไว้ให้แล้ว เราแค่ไปแกะเอา
ไม่มีแล้ว
อ๋อฉันเก่งกว่าอาจารย์แกแกไม่ต้อง
ด้วย
ดีอยู่แล้ว
เราขี้เกียจ
ก็คือยังไม่รู้คือปัญหาคือตอนเนี้ยไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรจากเธอเลยเธอพูดแค่นี้มันลอยไป
งานวิจัย ยกเรียนงานวิจัยกับอาจารย์อีกคนหนึ่ง และอาจารย์ที่ปรึกษาอีกคนหนึ่ง
ไม่มีปัญหาแต่แค่ฉันอยากรู้ scope ของเธออะว่า SPSS ของเธออะเธอ เก็บ กี่ตัวอย่างกี่ sample คำว่าโรงเรียนอ่ะมันคือจับโรงเรียนหรือจับผู้
สุ่มตัวอย่างอย่างง่าย
มันคือจับผู้บริหาร หรือว่า
จากครู จากบุคลากรในโรงเรียน ทั่วๆอำเภออย่างเงี้ย ทั่วๆ
แล้วแต่ scope ของที่ตัวเองศึกษาหมายความว่าเดี๋ยวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะ
เดี๋ยวส่งบทที่หนึ่งให้บทที่หนึ่งเสร็จแล้ว
เริ่ม
มันใช้ ให้จบนะเดี๋ยวตัด
ดีที่สุด ไม่นาน
เดี๋ยวปีนึง
เอา
เอาไว้วันไหน
เอา
เอาไว้สิ
เอาก็เอาครับเพราะว่ากว่าตัวมันจะมาอีกตั้งชั่วโมงนึง
เราจะมา
เดี๋ยวคนอื่น เขียนว่า
ใช่ แรกมาเลยกล่องได้ป่ะ เดี๋ยว
ราคาเดียวกันป่ะเนี่ยพี่น้อง
คนละราคา silver มันแพงกว่า
แลกกล่องไปเลย
มีลูกแพงด้วยไหมเนี่ย
คิดเลย25 บาท
เปลี่ยน ได้ไปที่รู้ว่าเปลี่ยน รู้แดง
มีโหลนึงพอดี มาปากกงปากกาไม่มีเลยคราวนี้
นี่ว่ะ มีนะเห็นไหมแบบเลย
ถ้าพี่คุณจะตีเหรอ ตาจะตีใช่ไหม
เห็นไหมมีแบบ
ได้
จุกเลยวันนี้
ไปไหน
ได้
จุกเสียด
เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ออกแรงเลย
นี่ แป้งไงแป้ง
นี่มันใช่ลายหรือเปล่าหมาตัวเนี้ย
นอนเลยยุงกัดมาข้างนอก
ตอนแต่เมื่อวาน
ฮัลโหลครับ ไม่ได้ทุบครับ
เออ
พี่น็อตเอาลูกพี่น็อตสำรองมาให้ หลอดหนึ่งครับ
เอ้าไปขับรถจริงเหรอ
เออจดไว้ครับ
ยอดจดไว้นะเริ่มต้นแล้ว
ครับ มีของพี่น็อตสำรองมาให้หลอดเดียว อีกสองลูกครับ silver มันเพิ่งมาบอกเมื่อวันตอนเที่ยงมีบอลแล้วมันก็หายไปเลยนกติดต่อมันไม่ได้เลย ครับสวัสดีครับ
เบิร์ดช่วยพ่อแกหน่อย
อะไร
รังแกเด็กสุดๆเหรอพี่อ๊อฟ
อะไร
6-4
ไม่ออกแล้ว
มือ
อย่าไปจุ่มน้ำอย่างเดียว
ก็ผัดมันก็ผัด
แต่คงมันจะประหยัดกว่าของพี่อะเจ๊
แต่ที่ใต้ตีสีทองนะ ผีกว่าอีก
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ก็ไอเซลอะไรสีทอง
แต่เขาทั่วไปเขาตีลูกนี้นะ
ใช่ปกติเขาตี silver
เนี่ย silver 76
ที่ใต้ตีแต่สีทองเพราะมันติดมาเลยแล้วมันถูก
เบิร์ดไปตีที่ไหนอะ
ตีเค้กใต้น้ำ ไม่ก็ตีแต่ขาไม่ค่อยไปตีหาดใหญ่ หาดใหญ่พอไปถูก หาดใหญ่ที่ไหนจากที่ไปวิ่ง ใช่
ผมบอกผมอยู่ไปเที่ยว
ใช่ใช่
ประมาณสัก20
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนี้ มันปิดกันหมดแล้ว
มันลดหมดแล้ว
เบิร์ดสู้ กระชากหน่อย ตาย
เอาไม่ตีพี่
นี่ไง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 นักกีฬาพร้อม
เออ พร้อมพร้อม ตีอยากตีกูตี
เออ นักกีฬาพร้อมด้วย
ของแค่นี้ให้นัดมันหน่อยนะมันจะไปกู้งานอีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
กูหยิบกุญแจตู้
ของเนี่ย
เอารถไปสองคันเลย
แล้วดูดิแกพูด
เวิร์กไม่ต้องถอยแล้วลูก
น้องเจ๊หยุดงาน10 วันน่ะเดือนกันยา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าแกรีบเก็บ Data เดือนสิงหาเดือนอะไรให้ทัน แกเข้าใจไหมเนี่ย แต่ว่าฉันน่ะว่างแบบว่างแบบว่างเลย
ไม่มันต้องไปทำไอ้ตัวเก็บตรงนั้นเลยใช่ไหม
อะไรนะ questionnaire สำคัญคือ
จริง
questionnaire ต้องรีบไป questionnaire
เลยรีบมาเนี่ยกลัวไม่สบาย
คือในหัวแกจะต้องครอบคลุมว่าเก็บตัวอย่างเมื่อไหร่
ที่เราจบมาได้ไง
ซึ่งขั้นต่ำอ่ะมัน
ใช้ไอ้อะไรตรง ตารางไอ้อันเนี้ย
ไอ้เยาเนี่ย
เชื่อว่า 100 กว่าคนอ่ะ
มันต้องร้อยอยู่แล้วเพราะไม่งั้นมันขึ้นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่คำถามคือไอ้ร้อยอ่ะมันจะเก็บยังไงมันก็คือ
ตกแล้วไอ้เหี้ย
แล้วใครที่จะเปอร์เซ็นต์
ก็อยู่ใน
อะไรถึง
จับมา
ไม่จับเลย มันจะต้องไป